เซ็ต
วัด
เซ็ต
ใจ
เซ็ต
วัด
โอ้ยบอกปอบมึงกูอยู่พี่ กูบักอันนี้แม่กวงกวงไปใส่แล้วเซ็ต
ตั้งแต่ร้องเพลงหรือข้าวเดียวเสียสับ
กวงเล่นมันอีละ หลงสนระบาดที่นี่ตายบ่บัดนี่
อ๋อไปแต่ไหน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  ว้ายกวงขันกวงแล้วว้าย
ไปทางไหนละเซ็ต เออเห็นบ่เห็นบ่ไหลเห็นบ่
เอาแต่
เซ็ต เอาพระองค์ในบัดนี่
กวงก็ไม่เห็น
พระองค์ พระองค์ครับ
อามาเชิดอามาหลอด
เชิญเด็ดตัวละ
ครับ
อามาเชิด
ครับ
แล้วควางท่องล่ะฮะ
กวงกวงหายไปพง มาหอดอีกแล้วก็หายผู้ค่ะ
ติดตามหลังมาติดติด
หายไปซื้อๆบ่
หายไปได้จังไหนกันเหรออามาเชิดอามาหลอด
หลงสนเลยพระเจ้าค่ะ
อามาเชิดอามาหลอด
ครับ
แล้วในสถานที่หมองนี้มันเป็นสถานที่แห่งใดกัน
สถานที่มองนี่
คือมีแต่ซากปรักหักพังแบบนี้ฮะ
ไม่ละพง เมืองนี้ต้องเป็นเมืองสะอาดแท้พง
เมืองยังเมืองสะอาดนะ
อีหยังเมืองสะอาด
เมืองล่าง
โอ้ย
มันคนละอย่าง
เมืองล่างอีสาน เมื่อเราขาพี่ตั้งซากปลักหักพังแล้วก็ยังมีหอดกองเพื่อกอง
แม่น อุ้ยมีหดกล่องบ่แม่นวัดห้างเดียว
โอ้มันหักแล้วยังกองกับมี
หืม
ซอยแน่
ฮะ
ซอยปทุมหน้าออกไปแน่
เอาหง
เสียงอีหยังกันเหรอ
พี่หลอก
ซอยแน่ ซอยปทุมมาออกไปแน่
โอ้ เหมือนไม่ยินบ่
โอ้ยนั่นแม่นเสียงของไฟกันอามาเชิดอามาลอด
บอกว่าชื่อปทุมธานี
ซอยแน่
คอยว่าตรงเม็น
ซอยปทุมมาออกจากกองแน่
ผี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 
เสียงดังออกมาจากกองปีแล้ว
ผี ผี
ลายญาติ
โอ้ยอย่าว่าหลาต่อเขาตายเมื่อวานนี่ก็บ่เท่าปานมึง
ซอยแน่
อามาเชิดอามาลอด
ซอยปทุมมา
ครับ
พวกอ่ะ
ออกไปแน่
เสียงนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นเสียงของไผ
พี่หลอก
พวกท่านจงลองไปดูดูว่าเสียงนั้นดังมาจากไสกันฮะ
ซอยแน่
โอ้
ซอยปทุมมาออกไปแน่
ชัดเลย
สัตว์ สัตว์เลย
หลังออกมาจากกองโพ
เสียง
เสียงดังออกมาจากกอง
คงจะเป็นเสียงพญาเผึ่งพง
ฮะ
พญาเพิ่งยะสิเบาเป็น ต้องเป็นผีอยู่ในกล่อง
แม่แล้ว
อามาหลอด
ครับ
กองผี
ท่านเองก็บอกไปทัว
ไว้
ผีจังไรจังสิมาหลอกกันกับมันแสกๆแบบนี้
ผีมันแก่พระองค์
เสียงนั้นดังออกมาจากกองแมนบอ
แม่แล้วปะกะ
อามาเชิดอามาหลอดเข้าไปดู ว่าในกองนั้นเป็นเป็นเสียงของผู้ใดกัน
ผี
โอ้ยผู้ขาผู้กาเอาชีวิตเป็นเสียงดอกผู้ขาลูกพ่ท่านไง
บอกกล้าเข้าไป
ยัน
โอ้ย เท่าปานนี้ยังย่านอยู่
ยุ้ยเนาะเท่ากันสิไปยังเท่ายันไหม
เอาละ
จะได้จับหรอ
เอามาเชิดเอาดาบมาเราจะเป็นข้อเข้าไปดูเอง
โอ้บ่เสด็จจับ
ว่าในนั้นมันเสียงของไผกัน
เออ ผีหลอกในกองว่าเด้อ
ซอยแน่
เอาล่ะ
นั่น
ซอยปทุมมาออกไปแน่
เสียงนั้น บ่ว่าสิเป็นเสียงของไผกัน
โอ้ยเนาะ พระองค์เบิ่งเด้อ
ตัวไผตัวมัน
หุ่มพึบเขาหันให้มันเผึ่งอยู่ในหันตาตูมหูหมูในหันน่ะ
สาธุเด้อ
เออ
บ่ว่าเสียงนั้นสิเป็นเสียงของไผ
ผีหลอกกักกัก
ถ้าเป็นเสียงของพูดผีวิญญาณ ถือว่าเราในบ้าปลดปล่อย
แม่เล็ก
ถ้าเป็นเสียงของคน เราเพียงที่จะมาซอยท่านแค่นั้นเอง
โอ้
ผี
ท่านใดนั้นพญาจุลมณีก็ได้จัดการปาดนากอง
ระวังนะพงระวังตัวพงระวังว่าพลังกาย
ในขณะที่ปาดนากองแล้ว
ตายัน โอ้ระวังตัว
โอ้ย
ว่าแล้ว
มาลอด
คักคักก็ผีอีกเชิญ
อามาเชิด อามาเชิด
เชิญมาแม่เชิญ
อยากบอก
ซอยเฮา
คักก็ผีอีก โอ้ย โอ้ยมาแก่มาแดงแต่น้อเนาะ
ให้เฮาอยู่น้ำแน่อามาเชิด
เออมาบ่เป็นตะยานบัดใด โอ้ยอ่อนย่อมด่วนชนิดแล้วจะป้าจะเขาจะทีจะตั้งกันได จะเรียกพิพาทไปกับตัวขอไพ่ถอจะขายจะแก่กันตะเด้อ
อ้าวโมเมนเจ้าที
อ่ะมาเป็นเจ้าที่
คน คนแหม่เนี่ยคน
คนคนมาจากสาย
คนมันจะได้กองนี่แหม่
ในกอง
อุ้ย
เออ
เสียงเสียงเมื่อกี้นี่เสียงมาจากท่านนี่บ่
เสียงเมื่อกี้โมเมนเสียงฉัน
เอา
บ่แม่นเสียงเจ้าละเสียงไผ
เสียงน้องสาว
เอา
เอา
แม่จะดอกไปแต่ออกมาจากกองดอก แล้วหลักก็เหี่ยวขึ้นหน้ากองเพิ่น
เป่าไปทั่ว
ปาดคือคือจะอยู่ในกล่องดนข้างเนาะ
เป็นหยัง
จนนาเทาไหม
ไอ้ถามไปอยู่ในกองอยู่จะได้กินจังได้ยับขี่ขี่ใส่ซะนี่
ย่ำกินกินอยู่หัวกอง ย่ำขี่ไปขี่อยู่ท้ายกอง เอา
ย่ำตดมันสิบ่เหม็นกลุ่มกองอยู่ติ
อ้าวมูเจ้าก็เบ้าไปทั่วขันโจดกับลงปองไว้กับนั่งลงโจดลงมันจะออกจากกองกันตัว
โอ้
นี่ท่านทั้งหลายเจ้าขา
อีน้องสาวอีก
ซอยน้องฉันออกมาเนี่ย
เอายังมีอีกคนหนึ่งบ่อยู่ในนั้น
อีน้องสาว
ยังมีอยู่คนหนึ่งเจ้าค่ะ
ไปสิไปกับไปรถเด้อตั้งแต่เอื่อยกับซ้ำนี้น้องที่ซ้ำไหนเว้ย
โอ้ย อันนี้พ่อปันกันละ
จังไดเฮาสิลองไปเบิ่งให้เห็นกับหูกับตา
โอ้ย
ปาด
ทันใดนั้น พญาจุลมณี จึงได้พบพ่อกับเจ้าหญิงปทุมมาที่อยู่ในกล่อง สวมบทบาทเจ้าหญิงปทุมมาขึ้นนี้ รับบทโดยนางเอกสาวพ้าวเดือนศิลปินภูไทย
มาผู้ดีผู้งามแต่เนาะมาเนี่ย
โอ้
เออผู้งามจังสี่กับใครเนี่ย
กูจักมาจังสี่กูไปเอาก่อนแล้ว
มันคนบ่ล่ะ